มีโอกาสใหญ่ทุกคน อันนี้เป็นวันแรกเรามีโอกาสใหญ่
นะครับ ONE ในประเทศไทยเนี่ยตอนเนี้ย2 ปีกว่าจะเข้าปีเนี่ยปีที่3แล้วนะฮะ เห็นการเติบโตของ ONE แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกกตัญญูสำหรับแฟนๆที่สนับสนุน ONE แล้วก็ ความจริงโปรโมเตอร์หัวหน้าค่าย นักข่าวทุกคนสนับสนุน ONE ผมรู้สึกแบบ lucky มากจริงๆ ดวงดีแบบคือแบบ มันแบบ ฝันแบบ มันฝันอยู่หรือเปล่ามันความคิดอย่างนั้นน่ะ มันแบบเดินทั่วประเทศใช่ไหมบางทีไปไอมาแล้วกรุงเทพมาที่นี่ เอ้ยชาตรีบอสชาตรีบอสทุกคนอ่ะมัน กินข้ามถนนมีทุกคนมาบ้าน มาเดินพี่ ไปเที่ยวนี่โอ้โห ทุกคนมัน แบบประเทศไทยขอบคุณมาก70 ล้านคนรัก ONE รักฮีโร่ของเราขอบคุณมากครับ
อืมนะครับผมจำได้ว่าบอสเคยมีโครงการไปเยี่ยมค่ายตามต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วก็ทำรู้ครับเคยทำมา2 ปีแล้วปีนี้ไม่เห็นทำเลย
โอเค ผมจะพูดตรงๆ ผมได้ข่าวสิ่งที่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีใจ ได้ข่าวว่าบางโปรโมเตอร์ใน จังหวัด เขา บีบค่ายหัวหน้าค่ายจะได้เงินให้เขาในโปรโมเตอร์ อันนี้เป็นขอโทษนะ มันไม่ใช่ พูดถูกใครแต่คือแบบ ถ้าเกิดผมจะให้เงินบริจาคใช่ไหมผมอยากช่วยนักมวย อยากช่วย ค่ายเล็กๆ ให้โตเร็ว แต่ถ้าเกิดโปรโมเตอร์จะบีบเขาเอาเงิน ได้ข่าวหลายเรื่องราวนี้ของจริงนะ รู้สึกไอ้ไม่ค่อยไอ้อยากช่วยทุกคนแต่มันไม่ใช่อย่างนี้
มันผิดวัตถุประสงค์ ใช่ไหม ผิดวัตถุประสงค์
อยากช่วย สำหรับผมนะ ผมอยากช่วย คนที่ยากจนมากที่สุดในอุตสาหกรรมมวยไทย
อ่า ครับ
โอเค คนที่ไม่มีโอกาส แต่มีฝันใหญ่อยากขึ้นไป ONE ลุมพินีแล้วไป ONE ใหญ่
อ่า
อันนี้เป็นเป้าหมายของไอ้นะ ลึกๆในหัวใจ ผมอยากช่วย คนจน เพราะว่าผมเคยเป็นคนยากจน และผมมีน้ำใจเยอะ แต่ถ้าเกิดคนจะเอาเปรียบ ค่ายเล็กๆนี้ ไม่สบายใจนะ พูดตรงๆ
ครับ
ขอโทษนะ พูดแรงๆหน่อยแต่
แล้วบอสจะแก้ปัญหานี้ยังไงฮะหรือว่าต้องควรจะมี
รู้สึก ไม่จะ ต้องมีวิธีอื่นจะได้ช่วย ค่ายเล็กๆเราต้องมีใช้เวลาต้องคิด เหมือนแบบ ถ้าเกิดเรามี ONE ลุมพินีอาทิตย์หนึ่งมันแค่ตอนนี้วันเดียวใช่ไหมถ้าเกิดมี2 วัน3 วัน อาจจะเปิดโอกาสนะตอนนี้เราคุยกันอยู่ บอร์ดบริหารของ ONE กับไอคุยเรื่องนี้ เราจะลงทุนในประเทศไทยขนาดไหน เพราะว่าพูดตรงๆนะ ไอเศร้านิดหน่อยนะเพราะว่า แฟนๆทั่วประเทศ 70 ล้านคนรัก ONE รัก นักมวยของเรา แต่ทำไมรัฐบาลไม่สนับสนุน ONE อันนี้มันแปลกใจหน่อย แล้วก็ เศร้าหน่อย และรัฐบาลประเทศอื่นสนับสนุน ONE เข้าใจป่ะ นี่เป็น I เป็นคนไทยและ ONE เป็นอันดับหนึ่งทั่วโลกสำหรับรายการมวยไทยนะ ศิลปะการต่อสู้จะเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็แบบ เราช่วยประเทศนะ 70 ล้านคนมีแรงบันดาลใจกับ เรื่องราวของฮีโร่ของเราใช่ไหมเขาฮีโร่ผ่านต้องผ่านอุปสรรคต้องผ่านความยากจนต้องผ่านหลายอย่าง แต่เรื่องราวนี้จะให้แรงบันดาลใจ 70 ล้านคน แต่ผมตกใจ รู้สึกเศร้าทำไมรัฐบาลมันไม่สนับสนุน ONE ONE ใหญ่กว่า ONE ใหญ่กว่า F1 อยู่รู้ป่ะทั่วโลก ONE ใหญ่กว่า F1
อยากบอกอะไรรัฐบาลนะครับเรื่องนี้
ฮะ
อยากบอกอะไรถึงรัฐบาลนะครับ
แม่แค่ เหมือนแบบคนไทยฮะทุกคนคนไทยถ้าเกิดอยู่รักประเทศไทย เราต้องรวมมือกันช่วยกัน ผมไม่ว่าใครนะไม่ผมไม่ได้ว่ารัฐบาลหรือว่าอะไรนะ แค่ I รู้สึกเศร้าทำไม อันนี้เป็นมรดกไทย 70 ล้านคนรัก ONE รักบ้าบอดูในโซเชียลเขารักขนาดไหนเรตติ้งของ ONE ทุกอาทิตย์เป็นอันดับหนึ่งสำหรับทุกคอนเทนต์ซักนะมันไม่ใช่ มวยอย่างเดียวละครชนกับละครชนกับข่าว ชนกับ entertainment variety หนังอะไรก็ได้ เราเป็นอันดับหนึ่งทุกอาทิตย์ใน prime time แล้วก็แบบก็ทุกคนรู้70ล้านคน รัก ONE เป็นบ้าแล้ว <laughs> รักฮีโร่ของเรา นักมวยของเรา ผมดีใจมากเพราะอันนี้เป็นมีโอกาส แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Nielsen นะเอเจนซี่ เขาทำแบบ report นะ ONE Impact ของในสำหรับเศรษฐกิจประเทศไทยเกือบ 10%ที่เรา ดึง tourist ดึงเงินลงทุนจากประเทศไทยจากประเทศอื่น มาที่เขาประเทศไทย อันนี้ แค่ เศร้าหน่อยเศร้าหน่อย
สิ่งไหนที่คุณชาตรีรู้สึกว่ารัฐบาลไม่สนับสนุน
เรื่อง ถามเรื่องแชมป์
ก็ผม แค่ผมจะพูดว่าผมทำเต็มที่ ให้ประเทศไทยมีศักดิ์ศรี ให้70ล้านคนมีแรงบันดาลใจเป็นฮีโร่และมีความรู้สึกทุกอาทิตย์ มีความทรงจำกับครอบครัวกับเพื่อนทำไมทุกคนในประเทศไทยรัก ONE เป็นบ้า แต่ รัฐบาลไม่สนับสนุน ONE อันนี้ เศร้าเศร้าผม ทำเต็มที่ถึงแบบ AC Nielsen มาเอามา report คือแบบ ONE ดึง tourist เป็นอันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง สำหรับ บริษัทหรือว่าคนที่ดึง tourist ที่ประเทศไทย
อืมเข้าใจเข้าใจ
อ่ะมาในเรื่องของการแข่งขันบ้างดีกว่าครับบอสครับมีการตั้งข้อสังเกตว่าช่วงระยะหลังเนี่ยโบนัสออกน้อยจังเลยทำไมแจกน้อยจังอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าโอเคอันที่หนึ่งไอ้บางคนต่อยมั่วๆอย่างเดียวเขาเอาโบนัสถ้าเกิด you ต่อยมั่วๆหมัดบ้าบ้าบ้าบอ you น็อก อันนั้นมันไม่ใช่มวยไทย ผมไม่อยากให้โบนัสเรื่องนี้ไออยากให้ทุกคนเข้าใจ มีสองอย่างที่ให้โบนัสต้องมีใจปิดเกมทุกวิ แต่ต้องโชว์แม่ไม้มวยไทยสุดยอดยอดเยี่ยมจริงๆ โอเคบางคนแบบมาอันนี้เป็น50-50ลากหมัดอย่างเดียว50-50ใครจะไปใครจะรอดนะใช่ไหมมัน50-50แต่ถ้าเกิด you ดูก้านคอหรือว่า you ดูแบบสวยศอกหลบแล้วศอกหรือว่าอะไรอันนี้เป็นแม่ไม้มวยไทยสุดยอดจริงๆยอดเยี่ยม ไออยากให้นักมวยหัวหน้าค่ายและโปรโมเตอร์เข้าใจนี้ ปีนี้ก่อนผมให้โบนัส แบบง่ายเกินไปสำหรับแล้วก็ เป็นกลายเป็นมวยบู๊อย่างเดียว
อืม
บ้าบอเข้าใจป่ะเราต้องแก้แค่นี้ให้ผมอยากให้โบนัสคนที่แบบเหมือนแบบเจ้าเสือใหญ่ แม่ไม้มวยไทยสุดยอดจริงๆ
อ่า
เขามีพลังด้วยนะ แบบสุดยอดจริงๆแต่แม่ไม้มวยไทยสุดยอดเอาได้โบนัส
อืม
ชกสวยๆมาก
อืมเข้าใจ
แต่
อยากเสริมหน่อยครับผมเพราะว่ามีหลาย ๆ คนที่แบบว่าบางทีก็อยากจะสนับสนุนนักมวยหมายถึงว่าทางวันอาจจะแบบว่ามีระบบที่แบบ เหมือนว่าให้คนผู้ชมเนี่ยมอบโบนัสให้นักมวยด้วยได้ไหมครับหมายถึงว่าอาจจะมีระบบอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบ
อ๋อ
อ่า
อ๋อจริงเหรอไม่ได้รู้
ใช่ใช่มีคือมีหลาย
แสดงความเห็น
ๆคนที่แบบว่าแฟนๆอยากให้แต่ว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนจะ
แฟนอยากให้โอ้โหจริงเหรอ
Donate
donate หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงเหรอ
โดยตรงใช่ใช่ครับ
เป็นระบบใช่ครับ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว
อันนี้ในโซเชี
ผมไม่ได้รู้
ในมุมมอง
ยลพูดกัน
โอเคอย่างนั้นไอจะคุยกับพนักงานเรา จะทำออนไลน์อะไรก็ได้แล้วก็เงินไป
อ่าใช่ใช่ใช่ผมว่า
นักมวย
อืม
อันนี้บิ๊กไอดีใจมากแสดงว่าแฟนๆรัก ฮีโร่ของเราใช่ไหมรักนักมวยของเรา ไม่ใช่แพ้ชนะแต่มันแบบ เหมือนแบบ นักมวยโตโยต้า
โตโยต้ายอดอุดร
ชีวิตเขา <coughs> ทำไมไอชอบเรื่องราวของเขา ประวัติศาสตร์ของเขาเพราะว่าเขาเป็นนักมวยที่หลงทางไปทางผิด และชีวิตเกือบเป็นเละ เขากินยาเสพติดหรือว่าอะไรใช่ไหมเขาได้ข่าวนี้ แต่วันเป็น แพลตฟอร์มที่ให้โอกาสถ้าเกิด you จริงใจในอยากให้ฝันของ you กลายเป็นความจริง อันนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดทั่วโลก แล้วก็โตโยต้ามาเขาจริงใจเปล่าเขาจริงใจเปล่า100%ไฟต์ที่ก่อนโอ้โหเขา เกือบร่วงแต่กลับมาปิดเกม
โดนนับด้วยโดนนับด้วย
วิสุดท้าย ได้โบนัสใช่ไหมอันนี้ไอดีใจมากแล้วเขาก็ได้ล้านกว่าบาทตอนเขาชก3ครั้งใช่ไหม ในวันแต่สิ่งที่ ให้ความสุขมากที่สุดนะสำหรับผม ตอนเรามีเรื่องราวนักมวย ใจสู้ร้อยเต็มที่ต้องผ่านอุปสรรคเยอะ และจริงใจสำหรับฝันของเขาแล้วก็ได้เงินก้อนหนึ่งที่ได้ซื้อดินได้ช่วยพ่อแม่ได้ กลายเป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนแบบเสกสรร รถถังตะวันฉายซูเปอร์เล็กนาบิลมีหลายคนที่นักมวย แบบเรื่องราวของเขาจะให้แรงบันดาลใจทุกคน อันนี้เป็นเป้าหมายลึกลึก ที่สุดสำหรับหัวใจ I ถ้าเกิดเรามีเรื่องราวนี้ 70 ล้านคนมีฮีโร่ระดับโลก และ you รู้สึก รักชาติมากขึ้น เรามีศักดิ์ศรีประเทศไทยมีศักดิ์ศรี ทำไมอังกฤษมี EPL Premier League แต่ประเทศไทยมีไม่มีอะไร เปลี่ยนแล้ว ประเทศไทยมี ONE รายการใหญ่ที่สุดสำหรับศิลปะการต่อสู้ทั่วโลก แล้วก็คนไทยรู้สึกว่า ผมเป็นคนไทยนะ อย่างนี้ ผมมีฮีโร่แบบรถถัง และผมไม่ได้แบบให้ทุกคนฝัน70 ล้านคนจะฝันกลายเป็นนักมวยไม่ใช่นะ คือแบบทุกคนมีฝันส่วนตัวใช่ไหมอยากเป็นหมอ อยากเป็นดาราหนัง อยากเป็นCEO อะไรอะไรก็ได้ แต่อยู่ต้องมีคุณค่าจากฮีโร่ของเรา ความวินัย ความอดทน ความใจกล้า ความซื่อสัตย์จริงใจ มีหลายคุณค่าที่มวยไทยสอน อันนี้เป็น สิ่งที่ I มีแบบ รู้สึกดีใจมากที่สุด แล้วก็ แบบแฟนๆเขาจะเขียน message ใน Instagram หรือว่า Facebook ว่าเฮ้ยขอบคุณมากนะ เพราะว่า ผมไม่เคยมีเวลากับคุณพ่อ แต่ทุกอาทิตย์ทุกวันศุกร์เป็นอยู่กับคุณพ่อดู ONE ลุมพินีโอ้ I ดีใจมาก อันนี้เป็นความทรงจำ ภาษาไทยเขาต้องนำมาภาษาอังกฤษ magical memory ความทรงจำแบบพิเศษสุดยอด เหมือนแบบผมนะ คุณพ่อผมพา I ลุมพินีตอนอายุ9ขวบ ผมยังมีความทรงจำแล้วก็รู้สึกในหัวใจมันอุ่นๆแล้วแบบรู้สึกดีแบบคุณพ่อขอบคุณมากครับที่พา อันนี้ นี่เป็นความทรงจำไทย มวยไทย และตอนนี้ทั่วประเทศดูทุกอาทิตย์ ดูกับครอบครัว ดูกับเพื่อนรัก และเขาจะมีความทรงจำเฮ้ยจำได้เปล่า ตอน ซูเปอร์เล็กชกกับรถถังหรือว่านาบิลชกกับใครทุกคนมีความทรงจำเฮ้ยรถถังชนะละแต่ใครรู้ อันนี้เป็น magical memory ของประเทศไทย
ครับ บอสเมื่อ2-3สัปดาห์ก่อนเนี่ยนะฮะ มีคนเอาบอสเนี่ยไปลงเป็น AI เลยบอสเป็น AI แบบชวนเล่นการพนัน ตกใจไหมฮะ หรือว่าเห็นแล้วขำๆ
ตกใจแต่ I รู้นะ แฟนๆไม่เชื่อ แฟนๆเขารู้นิสัย I เป็นยังไงเขารู้ แต่มันเศร้าหน่อยนะ เศร้าด้วยทำไม มีบางคนอย่างนี้ แบบ ใช้ หน้า I ทำ AI แล้วก็แบบ
โปรโมทวันนั้น
ผมไม่ว่าเล่นการพนันมันไม่ใช่ผิดนะ เล่นการพนันโอเค แต่ผมไม่เคยเล่นการพนัน ผมไม่เคยเล่นออนไลน์อะไรเลยนะ ผมต้องเดินตรงๆ ต้องเป็นคนซื่อสัตย์จริงใจสำหรับ ป้องกัน ONE ใช่ไหม แต่ก็เศร้านิดหน่อยแต่ ตกใจเปล่า ไม่รู้ในอนาคต I ว่า AI วิดีโอมันแบบเจอจะแย่แย่จริงๆนะ
แย่กว่านี้
ไม่ใช่ I อย่างเดียวนะ นักมวยของเราด้วยมันแบบ มี AI มันอันตราย
พอแล้ว
อย่าเชื่อทุกอย่างนะ
พอมั้ง
คุณชาตรีครับ
บอสครับ ที่เราเคยคุยกันไว้ว่า ไอ้แชมป์โลกวันเนี่ยบางคนมันยังไปไม่ถึง เราจะมีแชมป์วันลุมพินีเกิดขึ้นไหมครับ
เกิดขึ้นแต่ อันที่หนึ่ง สำคัญมาก I อยากพยายามเอาอีกอาทิตย์หนึ่ง แค่ครั้งเดียว ตอนนี้ I คุยกับทีมงานของ I I อยากอีกวันหนึ่งในอาทิตย์หนึ่งอันนั้นอันที่หนึ่งแล้วก็จากนั้นเราจะทำ เส้น ONE ลุมพินีใช่ไหม แต่ ขอโทษนะแบบทุกอาทิตย์ I ต้องบินทั่วโลกเหนื่อยมาก โชคดีมีพนักงานซูเปอร์สตาร์ทีมไทยใช่ไหม ควาง ปลายมีหลายคน ที่ช่วย แต่ ผมต้องบินทั่วโลกเหนื่อยมาก แต่เพราะว่าตอนนี้ONE โตเร็วโตเร็วจริง ๆ แบบบูมเร็วเหมือนแบบเป็นบ้าแล้วเหมือนแบบประเทศไทย แต่เพราะนั้นผมไม่ได้ ทำงานสำหรับความคิดประเทศไทยอย่างเดียว ผมต้องดู 195 ประเทศใช่ไหม
คุณชาตรีครับ
ตกลงจะมีไหมครับบอสครับแชมป์วันจะมีเร็วๆนี้ไหม
ไม่ ONE ลุมพินีแชมป์เซตนี้มันจะมี
วันลุมพินีจะมีเร็วๆ
แต่
คุณชาตรีครับ
ครับ
คุณชาตรีครับ มีข่าวความคืบหน้าของวัน173ยังครับ
อะไรนะ
วัน173เราอยากได้ความคืบหน้าครับ คุณบอกเราได้ไหม
<coughs> ONE 173 ONE 174 ONE 175ทุกคนดู อันนี้จะ ระเบิดทั่วโลก ทุกคนจะดู ในโซเชียลจะเทรนด์ number one 100%อยู่ต้องดูเรามีรายการใหญ่ขนาดไหน1173 แล้ว174 175อยู่ดูใหญ่เบ้อเริ่ม
มีบอกใบ้อะไรไหมครับว่าจะมีใครเจอใครสักคู่สองคู่
อย่าง
มีคำย่อยหน่อย
อาทิตย์หน้าวันจันทร์ I มีแถลงข่าวที่ญี่ปุ่น
อ่า
จะออกข่าวตอนนั้น
โอเคครับ
แต่แค่ I จะบอกอยู่ 173 จะเป็นใหญ่กว่า 172
โอ้
บอก
อ่า
และช่องทางการดู
ใช่แล้วระบบ pay-per-view จะพร้อมไหมครับรอบนี้
ช่องทางการดูครับบอสครับ อ่า
เดี๋ยว ตอนนี้จัดการอยู่เดี๋ยว
<laughs>
วันจันทร์ที่โตเกียวผมมีแถลงข่าวอยู่เดี๋ยวออกข่าวนิดหน่อยออกข่าวนิดหน่อย
ครับ บอสครับผมขอถามความรู้สึกหน่อยได้ไหมครับ